กัน ถึง มันจะเห็นลากเงาสีส้มๆนิดหน่อยก็ตามถึงไม่ว่าหรอก หวังว่าทุกคนจะไม่ว่ากันนะ เห็นนิดเดียวเอง ไม่จะดังลง ไม่จ้ะ นั่งลงไม่จ้ะนั่งลงไม่จ้ะไม่จ้ะ นั่งลงไม่จ้ะไม่จ้ะ แล้วคือหมานั่งอะไรกันตรงนี้เนี่ย หมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย มันนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โหลงมาในท่อ รอดไปเขามีดาบโซโรสามเล่ม โหดาบโซโรสาม โอเคหวังว่าเขาจะช่วยเราแล้วกันนะไม่ใช่แบบเฮ้ย ชิ่งตายอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม ดาบผมเป็นของ RB Battle นะครับส่วนปืนของผมเป็นของ Splash คืออะไรก็ไม่รู้อะ คืออะไรไม่รู้ของจริงนะ เกมนี้ผมซื้อไอ้นี่ไปแล้ว ซิด ราคา800อะคิดดู ดูดิซื้อไปเยอะไหม บอกเลย แจบเยอะมาก คือผมซื้อสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งอันนะถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจอันเนี้ย เนี่ยมีด็อกกับพับเผ็ด ดูดิครับผม What do you want? Who is the murder? Why you act quick? ทำไมแกถึงรับผูกแคนดี้ หุยได้ทำไมมันไม่ level up เลยอะ น่าเสียดายที่ผมเลเวลไม่ up นะครับท่านผู้ชม ถ้างั้นนะครับผมว่าผมตัด part เลยดีกว่าสำหรับวันนี้ใครอยากจะดูต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่จริงผมก็ต่อเลยครับเดี๋ยวผมทำ2 part แยกนะครับผมทำ2 part แยกแล้วก็เดี๋ยวผมทำ part ที่3รวมเลยนะครับผมโอเค สวัสดีขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมเองกัปตันนะครับผมกลับไปอีกรอบนึงสำหรับคนที่ดูคลิปรวมเนี่ยก็ รู้ trick ผมใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ประมาณ10 กว่านาทีได้12 นาทีนะผมสำหรับเกมที่แล้ว ศูนย์ดูนะเราจะไม่ตายเชื่อเราเชื่อเปล่า yes เออตรงนั้น โอเคเราพบเจอผู้บริสุทธิ์4คนแล้ว ไม่จริงนะ ไม่จริงอ่ะเดี๋ยวอันนี้คืออะไร อ๋อกดแปะเพื่อปิดใช่ไหม อันนี้รู้อยู่นะจ๊ะรู้อยู่กับใจเลยไม่มีใครเข้าใจฉันเลยฉันไม่เข้าใจว่าพวกแกไม่เข้าใจฉันได้ไง พวกแกไม่เข้าใจฉันได้ไง ฉันไม่รู้ว่าพวกแกจะเอาใจฉันไหมแต่ฉันไม่เข้าใจเลยนะรู้เปล่า ฉันไม่เข้าใจเลยนะ บริสุทธิ์แต่ฉันบริสุทธิ์ ฉันบริสุทธิ์หัวใจไม่มีความตายแต่ว่าฉันนั้นเจ็บปวดหัวใจ ตาตาดาตาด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 า เฮ้ยทุกคน ดูสิครับว่าผมสามารถมองเห็น แค่เพื่อนทำให้ผมบั๊กแค่นิดเดียวคือบั๊กมองเห็นได้นะดูดิโคตรเทพอ่ะโคตรเทพอันนี้นะโอ้ยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ โอเคนะคะผมว่าแต่นะว่าทำไมมันรู้สึก หัวมันโล่งๆจัดๆเลยอ่ะ รู้สึกโล่งๆนะหัวเนี่ย สงสัยมันคงเจ็บๆอะไร เราเล่นเราเล่นเลย ไอ้เจ้านายครับผมขอถามหนึ่งอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าไงไอ้ตู่ ฉันไม่ได้ตบฉันหัวประคอง ไอ้ขอโทษขอโทษ ผมขอถามหน่อยนะครับ คุณว่างที่จะ อัดคลิปเยอะๆไหม ไม่ What the ขอโทษขอโทษครับผมก็ ผมรู้สึกว่าไม่มีเวลาว่างเลยที่จะอัดคลิป เนื่องจากอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมไม่อยากอัดคลิปเลย เพราะผมติด YouTube ไงล่ะ ขอโทษครับอาจจะมีเสียงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรพระเจ้าต้อมมันหยุดยอดมาก ตอนนี้คือ700 EXP
สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน No
โอ้ my god โอเคทุกคนรอดตัวไปครับผมไม่มีเสียงนะ ไม่เสียง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จบแบบเพื่อทักษะ แต่จากใจจบถึงวันนี้ที่ สดใส แต่มันตายทอง โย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  murder ตาย คุณ รอดชีวิต3 นาที โอ้โห โอ้โห นายขอของหน่อย ตามมา ตาหน้าห้ามทีมกันเคปะ No It's the big moment. ไม่ทีมแน่ ทีม <laughs> ควร มันเดือดร้อน ละ ร้อนคนอื่น มันเดือดร้อนคนอื่น มันไม่เดือดร้อนคนอื่นเพื่อนขอโทษนะฉันเจอดูกันเลย อะไรนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อนอย่าตามมาฆ่านะ ไม่ทันแค่10 ปี ไม่ทันถึง10 ปีก็ตายแล้ว Code Pink is murder. Code Pink is murder. ไอ้บลัด BIOO. Oh my god เดวิดจอห์นซีนา น้องเป็นเหรอ อะไรบางอย่างนี้ อ๋อ สงสัยเป็นพี่น้องกันละมั้ง แล้วคือเขาฆ่าผมแต่แรกด้วยซ้ำนะแบบว้าแล้วนะเอ้ยเชี่ยตาย เบอร์ทรีมา นะครับที่คลิปนี้สั้นขออนุญาตไปต่อที่ part ต่อไปกันเลยนะครับผมไป เอาเป็นอันนี้แล้วนะ play โอเคเรามาเล่นเกม Murder Mystery 2 ในAssassins Assassin นี่คืออะไรกันแน่ผมไม่รู้นะ ไม่รู้จักเลย Assassin นี่เป็นจำไม่ได้ คือชื่อเนี่ยก็ไม่รู้แล้ว คือโอ้โห เสียงอึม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  Heading on my suffering มาโนใช่เยอะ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  หมวด Assassin นะครับผม อ๋อ Angel ก็คือ คนที่มีปืน โอ้โห อ๋อ เราต้องไข่นี่ใช่ไหม เออ เข้าใจเข้าใจดี เออเขาทำดีนะทำดี นั่งตกปลาในริมตาลิ่ง สดใจจริงๆ โอเค นะ part 2นี่ก็ สอง part ใจจริงๆ ไอ้พวกแกนี่มันใจเจ็บ เจ็บใจใช่ไหม ไม่เจ็บใจเว้ยไอ้โง่ โอ๊ยโอ๊ยอย่าพูดอย่างนั้นสิไอ้จะเจ็บใจแกเอ้ยโอ้ไม่นะปูชิดอะไรของมันก็ไม่รู้ อะไรอะไรยี่ oh no สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย